สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะอุ้ยมาดูของขวัญนะคะโอ้โห
คนที่ตื่นเต้นมากเลยนะคะข้างหลัง
ตื่นเต้นจริงๆโอ้โห แวบวับเลย
หรือเปล่า
แสบตามากเลย
ทำไมมีไฟด้วยฮะ
โอ้โหสวยมากเลย FC สวยมาก
เอาพูดก่อน
อัน
อันพูดก่อนว่าอันจังได้บัดนี้นะโอ้ยลืมตา
ดีใจกับป้าแตนด้วยนะคะ
ว่า
ป้าเคยมีไหม
ของขวัญนี่คืออะไร
ป้าเคยมีไหม
ไม่มี
ป้าไม่มี
เพชรชิ้นแรก
ป้าพูดคำแรกว่าจริงเหรอ
เพชรชิ้นแรกใช่ไหมฮะ
จาชิ
ดู
ป้าพูดคำแรกว่าจริงเหรอ
จริงเหรอ
ป้าเคยมีไหมฮะ
ไม่มี
ไม่เคย
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นอ่ะ
เอ้าป้าดูเขาเปิดกล่องมามีไฟอะกล่อง
แม่ดาก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะนี่เพิ่งเห็นเป็นบุญตาครั้งแรกนะ
มีไฟด้วย
ป้าแตนเห็นโทรศัพท์ FC
เมื่อกี้นี่ยัง
อ๋อแม่ถือไปไว้แถว
อ๋อ หรือเปล่าคะ
เห็นแม่เดินไปไว้
นั่นไงค่ะ อยู่ตรงน้ำขวดน้ำนะคะ
เพลงลิขสิทธิ์
เฮ้ยดนตรีไทยใคร
ใช่ไหมครับแม่
ใช่ใช่
ที่ขอลายกับเสือไง
อ๋อที่ขอลายกับเสือ
ขอลายเสือลายเสือเสือทำลายแล้วเนี่ย
เสือเลยมีลายเยอะ
ฮะ
ดีใจกับป้าด้วย
แม่ดึงกล่องเพชรออกจนลืมโทรศัพท์เลยอะ
เราไปเจาะหูใหม่ไหมเนี่ย
เจาะใหม่ค่ะเจาะใส่วันที่9เลยค่ะป้า
เจาะหนึ่งครั้งใส่แค่หนึ่งครั้งที่เหลือไม่ได้ใส่เลย
ใส่2 วัน
เดี๋ยววันนั้นทั้งวันผมจะเดินตามก้นป้าครับ
โอ้โหบริการ
บริการบริการ
ไหนรู้ไหน
ที่โกจะเป็นบริการ
ลุงก็มี ลุงก็อยาก
ลุงจะเจาะเลย
มีแล้วมีรูของลุง
โอ้ยมีรูอยู่แล้วนี่เขาบอกมีอยู่แล้ว
ไปเจาะหูรูหูตอนไหนเนี่ย
เคยเห็นแต่ในหนังนะ
โอเคไหมครับ
ปิดทำไมก็เราถ่าย
เดินทางมาจากฮ่องกงเนาะ
ปิด
ที่มา
เดี๋ยวเราค่อยหาต่อ
ไปหาลุงเถอะค่ะเนี่ย
อาหารไปหาลุงจ้าจ้าจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลุงแล้วตอนนี้
ป้าคงลงผู้เช้าแล้วเนี่ย
เราจะได้ต่อคลิปไม่จบ
สองลุงดิลุงเจาะหูแล้วลุงบอกลุงเจาะหูแล้วลุงพร้อมใส่แล้ว
โอ้โห
ไปตั้งใช้ลุงไว้หน่อยเผื่อได้ลง
อ้าวหมวกนิวยอร์กทำไมอยู่ตรงนั้นน่ะ
หมดเสือ
มาค่ะลุงกินข้าวนะคะ
ลืมทุกครั้ง
ไปนั่งดูเพชรใกล้
โอ้ย
ของดีปุ๊บลืมหมวก
ทำไมของแท้ป่ะ
ๆของแท้
ของแท้เพิ่งจะเห็นเป็นบุญตาของจริงนะ เพราะว่าเราเห็นแต่ในหนัง
เราเคยเห็นแต่ในเคาน์เตอร์ตามห้างไง
เหรอ
เราเดินผ่านร้านเพชรหรือว่าในเคาน์เตอร์ที่เขาขายตามห้าง
อ่า
แแต่นี่คือเห็นจะอย่างใกล้ชิด
20,000 ลบ 16,200
อยากได้แล้วอยากได้อยากได้
ย่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาไปซื้อตลาด ย่าจะเอากี่กล่อง นะ เดี๋ยวผมจะเอา ไม่เอาให้ป้าอิจฉา
ร้านสังฆภัณฑ์น่ะมีเยอะ
ไม่เข้านิ้วโป้ง
เม็ดขายร้อยละ
เอาใหญ่กว่าเลย
ไม่เข้านิ้วโป้งเนี่ยเดี๋ยวพาไป
งั้นก็นี่ไงเนี่ยในหลอดไฟน่ะคุณเจนตี้
เออมี
ที่มาให้น่ะมีสามลูกใหญ่
ที่เราประกอบนั่นเหรอ
จะแกะตรงนี้ถ้าออกมาคนเปียกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลืมกินน้ำเมื่อกี้ได้ของก็ลืมกินน้ำเลย
ตายาไม่กระพริบเลยตรงเนี้ยจ้อง
แล้วป้าลืมสิว่ายาอีกแล้ว
เสือไม่กินไม่เสือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เสือแกกินตักข้าวมายังไม่ได้กินเลยเต็มเลย
เห็นเพชรแล้วก็ตาวาวเลย ลืมเลย
มานี่เริ่มนั่งกินนี่
เปิดกล่องมามีไฟวาบเลยพี่เสือลุกเลย
ขนลุก ขนอะไรนะ ขนคิงลุกเหรอภาษาพูไทย
ค่อยน่ะตาลุกวาวเลย
ตาโต
ไม่ต้องประดาไม่ต้องน้อยใจพรุ่งนี้จะพาไป
อืม เดี๋ยวพาไปตลาดนัด
ไม่ต้องนิ้วโป้ง
ไม่หลอดไฟน่ะ ไฟที่มาตามลูกใหญ่
เออหลอดไฟก็สวยนะ
มาหายหมด แล้วมันก็จะมี อะไรครับโอ้สอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไอ้แอน
ฮะ
ไปไม่ได้นะ
อุ้ย
แจกเงินแจกเงิน
โอ้
ขอบคุณครับ
โอ้ยกราบขอบพระคุณค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
ใครได้เลขสวยบ้าง
โอ้
ให้เป็นขวัญถุงนะ ลุงก็ได้แล้วเหรอ
เราได้169กับ170
โอ้
ลุงแกไม่เอาเงินครับ
ชิดมืดเบามืดกับชิดนะคะ
สาธุสาธุเป็นบุญนะคะสาธุสาธุเด้อ
ที่อยู่ด้วยกันจ้าแม่
ได้ขวัญถุงไปหมดเลย
จะให้ได้ขวัญถุงทุกคน
ไอ้ชีสมืดปุ๊อยู่กับป้านะที่ไม่อยู่ยังได้อันนี้ดูพี่ดูอ่ะ
โอ้ลุงพลได้เยอะกว่าเพื่อนเลย
ให้เป็นขวัญถุง
เป็นขวัญถุงขวัญถุง
ใบหนึ่ง
เออ
ของแม่ใบหนึ่ง
จะไปพักก่อนนะคะ
ค่ะแม่
พรุ่งนี้ให้ย่าซื้ออะไรมาอีกคะ
แล้วแต่ค่อยเกี่ยว
อันนี้ทานเป็นไหม
โอ้กิน จันเอาไปกินในห้อง รอให้คนสิ
หมักบัว
ย่าถ่ายก็ดึงกล้องให้ถึงเห็นหน้าแม่จีน้อย
ยาชี
เอากล้องถ่ายให้เห็นหน้า
ถ่ายมองโทรศัพท์อย่าไปมองไม่เห็นแม่
บัวที่เนี่ยมันจะเป็นเม็ดบัวที่แบบว่ากิน
ไปหาเราได้เห็น
น้องมีมาจับกล้อง
ย่าทำไมถ่ายนี่ แล้วก็ขอน้ำอีกสักขวด
ได้ครับ
น้ำเย็นก็มีครับใกล้ๆห้องครัว
เยอะครัวครับเยอะ
เดินไปส่งแกเด้อเหมือน
ไปขึ้นก่อน
ให้ไปส่งย่าที่ไปส่งเปิดไฟไปส่งเพื่อนหน่อย
จ้าจ้า
ค่อยดูทุกวันอยู่ตรงไหนมุมไหนค่อยรู้หมด
ข้างใน ครับ
มืดไหม แม่ใครก็ได้ไปส่งเปิดแฟลชไปให้แม่เพื่อนหน่อย
จ้าจ้าเดี๋ยวย่าไปส่ง
ย่าไปส่ง
ค่ะหลับฝันดีนะคะ
ครับ ครับผม
หลับฝันดีค่ะ ย่าอาชีไปส่งนะคะ
พรุ่งนี้
แล้วก็
แกไปสุรินทร์ต่อ
เจ้าที่มีไฟไหมนะมองเห็นไหม เปิดไฟฉายเปิดไฟฉายโทรศัพท์เจ้าน่ะ
ทีนี้
เปิดไฟ
พระอาจารย์ที่เพิ่งเสียเนี่ย ก็
กิน
บ้านชาวบ้านในบ้านละ
ไป
23
กินข้าวกันค่ะ
ได้เงินหายไปเลย
เอาไปนู่นเหรอ
เราก็เหมือนเดิมใช่ไหมคนละ50 บาทใช่ไหมหักออกไปนะ
จ้า
ไม่ได้ป้าหักเลยของนางรำบ้านนะ ก็250เนาะ
ของชาวบ้านเหรอ
หักเลย
ของชาวบ้านเรา
ชาวบ้าน20 บาท
ยัง20เหมือนเดิมนะ
อ๋อ
แต่มีแต่ในนา50
อ๋อ
อ๋อโอเค
ชาวบ้าน20นะอย่าไปเอาของชาวบ้าน ทำอะไรได้ไม่ว่า
280เนาะ
อืม
6,000ถึงบ้านละ6,440
มีคนติดใจอะสิ
เธอนับไปเลย เธอนับไปไหน
ว่าคนไทยครับไม่ยิ้มนะ คนไม่ยิ้มนะ แบบหน้านิ่งมากนะว่า เอ๊ะคนไทยมันทำไมท่านไม่พูดเนาะ ทีนี้พอดีเห็น FC พูดว่าอ๋อชาวต่างชาติ
แต่หน้าเหมือนคนไทยเนาะ
แต่หน้าเหมือนคนไทย
รู้ภาษาไทยไหม
ภาษาอีสานภาษาลาว
ภาษาอีสานนะภาษาอีสาน ภาษาไทยแกไม่รู้
ถ้าพูดภาษาอีสานรู้เรื่องนั่น
แต่รู้ก็โอเคนะ
ก็นี่ไงบอกเขาเมาเขาเมาเขาเมาเนี่ยนะ
คือนินทาไม่ได้อะ
เขาเมาอ๋อรู้เขาเมา อ้าวหรือ FC ลืมครับไปแบงค์
ใช่
ไปไหมไปในบ้าน ป้าดา FC ลืม power bank
ให้ไปบ้านไปเพราะว่าจะได้ดูแลด้วย
ของ FC เหรอ
นี่เหรออุ้ยเหมือนของเราเลย
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ